สวัสดีครับวันนี้ที่พามาเบิ่งการเก็บสตอท่ามกลางสายหมอกครับ โอ้บรรยากาศครับ หมอกจัดเลยครับแทบจะบ่เหลียวเห็นกันครับ หมอกหลายคักอีหลีครับมื้อนี้หมอกลงหนาครับอาสิพาไปเบิ่งนะครับ โปเตโต้ ครับ เบิ่งครับกลางสายหมอกครับเก็บสตอครับหมอกจัดเลยครับเดี๋ยวเห็นกันเลย หมอกคักอีหลีครับ พาย่างไอ้เบิ่งครับ มา เออ เด็กอะอดมัด เดี๋ยวเห็นกันครับวันนี้หมอกจัดครับ นี่ครับชาวอาหรับครับปาเลสไตน์ครับเก็บสตรอเบอรี่ยุคอิสราเอลครับ นี่ครับแรงงาน ปลาสตรอเบอรี่ครับ ซังกู
ايوه
ไอ้วะ
اتم.
จิต
عبدك سنكو.
เยเฟตุตอาราเบ
هربي هربيتو.
อายมบายานคร โอ้อาหรับครับอาหรับ
بلا بيت بلا بيت
บลาบายอาสามครับหัวหน้าครับ
يلا يا جماعة، يلا يا شباب، يلا يا اخوان.
ครับ โบกมือบ๊ายบายครับทักทายกันนะครับ เอ็นมาจ้ะ เอ็นใช้เด้อ ครับ มองบ่เห็นกันนะครับไกลๆพูดนะครับทั้งพูดครับ เช็คกัน ยางเบิ่งครับ ยางอีกฝั่งหนึ่งบ่เห็นกันนะครับมื้อนี้หมอกจัดครับ บรรยากาศรอบๆครับ เป็นหน้าที่ครับหน้าที่ยกกันยกครับ หน้าที่เจ็บก็เจ็บครับเอาละครับแบ่งหน้าที่กันคนใหญ่กล้องไว้ก็ใหญ่กล้องครับ เก็บสตรอเบอรี่ครับ
يلا يا جماعة. وين كان ولا منصور؟
تايلاند.
มาเลยตามมาเลย
كيف؟
ตบตบ
يا رب رحمتك بس.
ยัลบุดากระติบกระติบกระติบ
اكتب يقول لك.
ใบครับครับสตรอเบอรี่ครับมันโชว์สตอครับ
يلا يا شباب، شباب المتاخرين. فاجد مين صافين واسلام مين صافين مش عارف
หัวหน้าครับ
مين صافين يا جماعة. يلا يا شباب.
ครับอับดัลเลาะ อ่าอับดัลเลาะ มาเลยมาเลย ชาดี
ما تايلاند
ชาดีกระติบ
تايلاند.
ใช่ป่ะ ครับกับชาวอาหรับครับ เอ็นวายา
يلا يا اخوان مشوا، حركوا يا شباب، حرك يا فادي.
ยกขึ้นรถครับ
انتبهوا على الشكل يا شادي، انتبهوا على الشكل، الله يرضى عليك. يلا يا اخوان، يلا يا جماعة. طلع عينين الجد كيف
นี่ครับรถที่ผมขับครับ
الضباب، تعال شوف تعال شوف كيف عينين الجد زي منظر إيش؟
مات سفوك خالص خلص تعال.
عينين النمر، عينين النمر.
يا أحمد،
ปกติ ที่ไม่ได้เปิดไฟครับคันนี้เปิดไฟครับอีกคันหนึ่งเลียนมาครับ ทุกสตอเบอรี่ขึ้นครับ
أبو حماد، يا أبو حماد
بحكي علي.
فوق ولا هين هسه؟
شو مدلع عصام؟ خليتنا لفة شورى طلع
آه رد يا زلمة.
يا بيه لفة شورى خلصت محل طب أنا شو بدي أنا شو
หมอกจัดครับในวันหมอกจัดๆครับ
أنا شو بدك مني؟ لما أقول لك يلا ليش
يلا روح
وين؟ وين وين؟
فوق.
طب امشي يلا. كان خشينا في عصام وهيلنا الليل كلك. يلا يا شباب روحوا يا جماعة. كم شورى ضايل؟ هذا ملخصه هاي؟ هاي مفشكين عنها؟
<laughs>
أنا شو اسمه؟
อาชาบกามาเอ เราอันบุรุมุน กามาอาชาบ
اشتغل، بقول لك اشتغل لك شوية.
هذا أربع خميس.
อ่า
شغلك شغلك اشتغل.
اشتغل شوية، لقطة شوية قدامه.
<laughs>
إيه فوز تايلاند؟ تايلاند؟
เกนยูทูบแต่ยูเดียยูทูบ
تايلاند
في هناك ملاك.
โอ้ครับพนักงานเจ็ดกล่องครับปุ๊บ สุดยอดครับพนักงานเจ็ดกล่องลองครับ ตุ๊ดตุ๊ดสตรอเบอรี่ครับ โอ้ ไทเอส ครับ
أحلى تايلاند.
ตัดซิมตัดซิมนี่ครับเสร็จล่องเราก็จะย่างไปทั้งพุ่นอีกครับไปเก็บเริ่มเก็บไม้ครับ ที่พาน้ำไปเบิ้งครับ ตัดซิมปุ๊บโอ๊ตมัดอันนี้บา ใส่เด้อ อันนี้ วิดีโอ YouTube ชาบ ใหญ่กล้องก็ใหญ่ครับเจิดไปครับ
صور له بصغير، صور لي اياه.
طب أنا صغير حبك
دوروا يا جماعة، لفوا الشتل يا منصور.
طب عامل لي فيها تصوير الجبال ولا ابن البيت.
อาจจะสั้นๆครับถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือครับ
تتنجع.
เย็ดโอนมาโอนมาตาลุก
منصور منصور ماما
อีแฮบ มอมสุด
منصور
حبيبي هات على لندن، على لندن وديها، على لندن، على لندن.
ฮ่ามอมสุดครับมอมสุดนี่ครับสตอเบอรี่ครับ
صور لي ايهاب ايهاب.
โอ้ครับ มานาบีด
آه طم
<laughs>
مكتوب.
บอดี้ตบ
أحلى طم.
ยัดเฟ่ยัดเฟ่ตุ๊ดสตอเบอรี่งามครับ
قال بيت ابن البيت. عريسي منور. ترى ساعة أصور فيك.
มึงอะไรครับแต่ละคนก็มีความสุขมอมสุดมอมสุด
مكيف
<laughs>
هات بوس من الحكوم.
อายุมลูกบริการตุ๊ด
هذا شايف حدا
โอเค
وين؟
ตะโก้ม
طب جيبوا معك هكو، راح أجيبه يعني أنا
ตักโตชามา
وممتاز.
เก็บครับเก็บครับ โอ้มีอีกสามคนครับ ครับที่พาเบิ้งทางนี้ใหญ่กล้องถ่าครับ อีกทางฝั่งหนึงเขาจะเก็บนะครับ มีพนักงานใหญ่กล้องครับ เฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดครับ วางเป็นจุดเป็นจุดไว้ครับ พุทธตุก พนักงานใหญ่กล้องครับ สุดยอดครับ ก็จะย้ายเป็นจุดเป็นจุดนะครับเนาะ ฝั่งตรงข้ามยังเก็บอยู่ครับ มาเอโฟตซิม ชามะ เอ็น <laughs> เหมือนใจครับ วิธีการใจครับปั๊บ เอาครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับขอบคุณครับ